คือทำงานแบบงงมาก หันมาพี่ตังทำอะไร พี่ตังทำอะไรในผ้าห่ม มันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอลูก ออมงงไหมลูก ออมงงตังไหม พี่ตังทำอะไร พี่ตังทำอะไรในผ้าห่ม เข้าไปได้ยังไง บอกงงอ่ะ ฮะ ฮะ หนาวเหรอ หนาวขนาดนั้นเลยเหรอครับ อากาศเชียงใหม่หนาวเกินไป จนพี่ตังต้องทำนั่น มันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ทำเองหมดเลยนะ คือแบบ ทำงานอยู่บนโต๊ะ เดินเข้ามา พี่ตังทำอย่างนี้ พี่ตังทำอะไร โอ้ยขำ เออเนาะ อากาศหนาวมากใช่ไหม ดูมัน ดูมัน แล้วจะไม่ให้รักมันได้ยังไงดูแล้ว แล้วน้องออมไม่หนาวเหรอลูก ออมหนาวไหม หนาวไหม เออ เอา โอ้ เคิมเลย โอ้โห หลับสบาย เออ เออ มันก็คิดได้เนาะว่ามันต้องเข้าไปอยู่ในผ้าห่มแบบเนี้ย คือมันเกินหมามากเลยนะตัง เออ เออ ดูไม่สนใจ โอ้ย ดูทำเองหมดเลยครับผม มุดเข้าไปยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ถ้าอัดทันตอนที่ลูกกำลังทำนะ มันจะฮากว่านี้เยอะเลย รู้ไหม เออ หลับ อุ่นแล้ว หลับได้แล้วใช่ไหม ใช่ไหม เออ ง่วงนอน เนี่ย ดูสิ คนที่เขาเอาหมาไปทิ้งเขาคิดยังไงเนาะ ดูความน่ารักของพี่ตัง คือแบบ งอแงจะขึ้นบนเตียงให้ได้ พอขึ้นได้ปุ๊บ ปินก็ไม่ได้สนใจเขานะ เอาเขาโยนขึ้นเตียงเสร็จปินก็แบบ หันไปหันตรงโต๊ะเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะเป็นโต๊ะที่ปินไว้ทำแบบเขียนเอกสารอะไรเงี้ย พอเขียนเสร็จ หันมา ปึ้ง เจอพี่ตังอยู่ท่าแบบเมื่อกี้นะคะ ก็เลย อ้าว เกิดอะไรขึ้นกับลูกชายสุดที่รัก เก่งมากเลย ห่อผ้าใส่ตัวเองนี่คือเขาง่วงมาก และอากาศเย็นมาก โอโอเค ไปละ ห่มผ้าให้พี่ออมก่อน น้องห่มผ้าไหมลูก น้องห่มผ้าไหมคะ อันนี้หมาอ้วนใช่ไหมคะ เออ หมาอ้วน อันนี้หมาแซ่แสบซ่า ฉลาดเกินคน เกินหมา ดูมัน อื้อหือ รักจริงๆ บ๊ายบายครับ กู๊ดไนท์ครับผม